กลับมาติดตามความเคลื่อนไหวในต่างประเทศกับคุณณัฐิชากรในช่วงนี้นะคะว่าเรื่องของปัญหาผู้ลี้ภัยโดยเฉพาะพรมแดนระหว่างเม็กซิโกและสหรัฐยังคงเป็นประเด็นอยู่เลยนะคะ
ครับ
ใช่แล้วนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยถกเถียงกันพอสมควรเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าทางรัฐบาลเม็กซิโกเนี่ยเขาไม่ชอบใจค่ะแผนของสหรัฐตรงนี้ที่เขาบอกว่าดำเนินการแค่เพียงฝ่ายเดียวแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นถ้าจะมีผู้อพยพเข้าไปในเม็กซิโกนะคะเพราะว่าต้อนรับด้วยเหตุทางด้านมนุษยธรรมค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปติดตามในรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะมาติดตามข่าวต่างประเทศกันในช่วงนี้นะคะมาเริ่มกันที่ข่าวจีนกับฝรั่งเศสกันก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผู้นำของจีนแล้วก็ฝรั่งเศสได้มาแสดงความยินดีร่วมกันนะคะเนื่องในโอกาสครบรอบ 55 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศค่ะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนและประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสต่างแสดงความยินดีต่อกันเนื่องจากครบรอบ 55 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตของสองประเทศมหาอำนาจโดยในสีระบุว่าจีนและฝรั่งเศสขยายการแลกเปลี่ยนระดับทวิภาคีอย่างต่อเนื่องและร่วมมือกันบนพื้นฐานของการเคารพและผลประโยชน์ของกันและกันซึ่งเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองประเทศและส่งเสริมให้ประชาชนชาวจีนและชาวฝรั่งเศสอยู่อย่างผาสุกนายสีกล่าวต่อไปว่าโลกต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบ 100 ปีและสังคมมนุษย์เผชิญโอกาส กับปัญหาต่างๆในการพัฒนาดังนั้นจีนและฝรั่งเศสในฐานะสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติต้องแบกรับภาระและความรับผิดชอบขณะเดียวกันประธานาธิบดีจีนนะคะยังแสดงความมุ่งมั่นต่อการทำงานร่วมกันกับผู้นำของฝรั่งเศสต่อไปด้วยเพื่อยกระดับความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ให้สูงขึ้นและส่งเสริมสันติภาพเสถียรภาพและการพัฒนาของโลกทางด้านประธานาธิบดีมาครงนะคะ ทางด้านนายกรัฐมนตรี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างฝรั่งเศส เมื่อ 55 ปีก่อนเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเอกราชของสองประเทศและก็ในฐานะสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงทั้งจีนและก็ฝรั่งเศสมีบทบาทสำคัญค่ะในการปกป้องระบบสากลนะคะอีกทั้งฝรั่งเศสยังมุ่งมั่นที่จะร่วมมือกับจีนด้วยนะคะเพื่อกระชับความร่วมมือในด้านต่างๆอย่างเช่นพลังงานนิวเคลียร์ค่ะแล้วก็ยังมีเรื่องของเศรษฐกิจการค้าและก็การเกษตรตลอดจนร่วมกันแก้ไขปัญหาโลกร้อนด้วยนะคะ ไปดูที่เวเนซุเอลากันก่อนนะคะประธานาธิบดีมาดูโรได้ออกมาเปิดเผยค่ะว่าเวเนซุเอลาจะเจรจากับสหรัฐเพื่อจัดตั้งสำนักงานรักษาผลประโยชน์ในทั้งสองฝ่ายภายใน 30 วันโดยจะเป็นการติดต่อทางการทูตระหว่างกันผ่านสถานเอกอัครราชทูตของประเทศที่ 3 ที่ตั้งอยู่ในกรุงวอชิงตันแล้วก็กรุงการากัสซึ่งก็จะเป็นรูปแบบเดียวนะคะกับที่สถานเอกอัครราชทูตสวิตเซอร์แลนด์ทั้งในสหรัฐแล้วก็อิหร่านทำหน้าที่ประสานงานให้กับทั้งสองประเทศค่ะก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลนะคะก็ได้ ออกมาพูดถึงการทูตกับรัฐบาลสหรัฐที่รับรองนายฮวน กวายโดนะคะผู้นำฝ่ายค้านเป็นประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาอย่างเป็นทางการทำให้เจ้าหน้าที่ทูตบางส่วนของทั้งสหรัฐและก็เวเนซุเอลานั้นต้องเดินทางกลับประเทศตนเองค่ะนอกจากนี้สหรัฐยังประกาศให้ประเทศต่างๆทั่วโลกต้องเลือกข้างโดยขอให้ฝ่ายสนับสนุนสหรัฐตัดเครือข่ายทางการเงินของรัฐบาลเวเนซุเอลาซึ่งล่าสุดชาติมหาอำนาจในยุโรปทั้งอังกฤษเยอรมนีฝรั่งเศสและสเปนต่างแถลงว่าพวกเขานั้นจะยอมรับนายกวายโดหากประธานาธิบดีมาดูโรไม่ยอมจัดการเลือกตั้งใหม่ภายใน 8 วัน ซึ่งเป็นเส้นตายที่ทางรัสเซียแล้วก็จีนระบุว่าไร้สาระนะคะที่ผ่านมากระแสกดดันจากสหรัฐและพันธมิตรส่งผลต่อการเมืองและเศรษฐกิจเวเนซุเอลาเนี่ยดิ่งลงอย่างหนักค่ะโดยประธานาธิบดีมาดูโรได้รับเลือกตั้งเป็นสมัยที่ 2 เมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่ผ่านมาแต่สหรัฐนำประเทศพันธมิตร ไม่ให้การรับรองแล้วก็สนับสนุนฝ่ายค้านของเวเนซุเอลาตั้งแต่นั้นมาและล่าสุดมีรายงานด้วยว่าพันเอกโฮเซ รูอิสเซวาผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประจำสถานเอกอัครราชทูตของเวเนซุเอลาในกรุงวอชิงตันได้ออกมาเผยแพร่แถลงการณ์นะคะว่าเขาร่วมยอมรับนายไกวโดในฐานะประธานาธิบดีค่ะซึ่งก็มีอำนาจชอบธรรมแต่เพียงผู้เดียวของเวเนซุเอลาค่ะ ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่สหรัฐและเม็กซิโกได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าจะเริ่มดำเนินการตามแผน Remain in Mexico ตั้งแต่วันเสาร์ด้วยการส่งผู้ขอลี้ภัยชุดแรกที่เป็นชาวอเมริกากลางแล้วก็ไม่ใช่ชาวเม็กซิกัน 20 คน ข้ามแดนซานอิซิโดจากเมืองซานติอาโกของสหรัฐไปยังเมืองติฮวาน่าของเม็กซิโก อย่างไรก็ดีค่ะเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของเม็กซิโกนะคะได้ออกมาเปิดเผยว่าแผนถูกชะลอไปเป็นวันจันทร์หรือว่าหลังจากนั้นเรื่องนี้เป็นสถานการณ์ละเอียดอ่อนมากผู้ขอลี้ภัยเหล่านี้มีกำหนดขึ้นศาลฟังคำตัดสินเข้าเมืองของสหรัฐหากว่าพวกเขาเป็นอะไรไประหว่างพำนักอยู่ในเม็กซิโกครอบครัวอาจจะฟ้องร้องรัฐบาลสหรัฐได้ค่ะทางด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของเม็กซิโกได้ออกมากล่าวว่ารัฐบาลไม่เห็นด้วยกับแผนของสหรัฐที่ดำเนินการแค่เพียงฝ่ายเดียวแต่ก็พร้อมที่จะรับผู้คนเข้าเมืองด้วยเหตุผลทางด้านมนุษยธรรมโดยให้วีซ่ามนุษยธรรมนะคะเพื่อให้พำนักชั่วคราวระหว่างรอศาลสหรัฐตัดสินคำขอลี้ภัยแต่จะไม่รับผู้เยาว์ที่มาตามลำพังผู้ที่มีปัญหาสุขภาพและผู้ที่ยื่นอุทธรณ์การถูกปฏิเสธคำขอลี้ภัยโฆษกยังออกมาเปิดเผยอีกด้วยนะคะบอกว่าแผนของสหรัฐเนี่ยจะเริ่มจากการส่งผู้คนที่ลี้ภัยเนี่ยเข้าเมืองข้ามแดนซานอิซิโดวันละ 20 คน จากนั้นจะขยายไปยังด่านอื่นๆนะคะตลอดพรมแดน 2 ประเทศ ยาว 3,145 กิโลเมตรจำนวนผู้ลอบเข้าเมืองที่เข้ามาด้านพรมแดนทางตอนใต้ของสหรัฐลดลงมากค่ะตั้งแต่รัฐบาลทรัมป์นั้นได้ใช้นโยบายเข้มงวดแต่ว่าช่วงไม่กี่ปีมานี้มีครอบครัวแล้วก็เด็กหลั่งไหลมาจากเอลซัลวาดอร์ฮอนดูรัสแล้วก็กัวเตมาลาเนี่ยมากขึ้นทำให้จำนวนการยื่นขอลี้ภัยเพิ่มมากขึ้นไปด้วยนะคะโดยเมื่อปีที่แล้วมีมากถึง 93,000 รายเพิ่มขึ้น67%จากปี 2560 ปกติแล้วผู้ขอลี้ภัยมักได้รับอนุญาตให้พำนักในสหรัฐระหว่างรอศาลผู้เข้าเมืองพิจารณาแต่การที่มีใบสมัครค้างๆรวมกว่า 800,000 รายทำให้กระบวนการเหล่านี้อาจกินเวลานานหลายปีค่ะรัฐบาลสหรัฐจึงได้หันมาใช้นโยบายส่งกลับไปเม็กซิโกเพื่อรอขึ้นศาลหากว่าศาลไม่ให้ลี้ภัยนะคะก็จะถูกเนรเทศกลับประเทศบ้านเกิดในทันทีค่ะ ปิดท้ายกันที่ฟิลิปปินส์นะคะวันนี้อาสาสมัครชาวฟิลิปปินส์หลายพันคนค่ะเริ่มเก็บขยะในพื้นที่ตามแนวชายฝั่งของอ่าวมะนิลาแล้วนะคะซึ่งก็เป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวที่สำคัญของกรุงมะนิลาโดยรัฐบาลประกาศรณรงค์รักษาความสะอาดแล้วก็ฟื้นฟูอ่าวมะนิลาเป็นเวลา 6 เดือนเนื่องจากว่าขณะนี้อ่าวมะนิลาเป็นจุดชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเผชิญปัญหาหลายอย่างค่ะทั้งจากมลพิษการทิ้งขยะของแหล่งชุมชนแออัดรวมถึงกิจการร้านค้าต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงดังนั้นกระทรวงสิ่งแวดล้อมจึงไม่อนุญาตให้ร้านค้าหลายสิบแห่งขายของตามทางเดินแล้วก็พื้นที่อื่นๆที่นำไปสู่อ่าวมะนิลานะคะจนกว่าร้านค้าเหล่านี้ปฏิบัติตามกฎหมายสุขาภิบาลซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะเหมือนกับการรณรงค์รักษาความสะอาดบนเกาะโบราไกเมื่อปีที่แล้วด้วยส่วนประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตชุมชนแออัดที่อยู่ตามริมแม่น้ำแล้วก็อ่าวมะนิลาจะต้องย้ายไปอยู่ในที่อื่นค่ะแต่ว่าชาวบ้านอย่างนายเอดูอาโด เอชคาบานะคะซึ่งอาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำมานานถึง 20 ปีเขาก็บอกว่ารัฐบาลควรที่จะควบคุมการทิ้งขยะลงแม่น้ำหรืออ่าวมะนิลาดีกว่าการขับไล่ชาวบ้านค่ะ ซึ่งว่าก่อนหน้านี้นะคะก็ที่ทางการเนี่ยเขามีการตรวจพบแบคทีเรียที่อยู่ในสิ่งปฏิกูลเหล่านี้เนี่ยมากมายเลยนะคะแล้วก็อยู่ในอ่าวมะนิลาด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นการจำกัด
ครับ
พื้นที่ในการทิ้งขยะรวมไปถึงการกำจัดมันแบบถูกวิธีเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงนะคุณ
ฮะ ครับ
ใช่
ณัฐิชากรไม่อย่างนั้นปัญหานี้น่าจะเป็นปัญหาใหญ่เลยทีเดียว
อ่าฮะ ค่ะเพราะว่ามันจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคได้ด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณสำหรับข่าวต่างประเทศด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับคุณผู้ชมฮะส่วนวันนี้ในช่วงนี้เนี่ยเราเองก็มีตำนานเรื่องของนกหัสดีลิงเนี่ยนะฮะเป็นตำนานที่เขาเล่าขานมาจากรุ่นสู่รุ่นนะฮะมาเรียนให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทราบกันเหมือนกันนะฮะเรื่องของนกหัสดีลิงคุณผู้ชมฮะมันมีความเชื่ออยู่นะครับว่าจะเป็นนกที่พาดวงวิญญาณของพระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเนี่ยขึ้นสู่สวงสวรรค์ได้นะครับแต่ก่อนจะนำสู่สวงสวรรค์ได้
ค่ะ ค่ะ
จะต้องมีการฆ่านกหัสดีลิงซะก่อน
แล้วไม่ใช่ใครจะฆ่าก็ได้
ใช่ครับคนที่ฆ่าต้องเป็นนางสีดาแล้วเหตุผลที่ว่าทำไมต้องเป็นนางสีดาที่จะไปฆ่านกหัสดีลิงนะฮะวันนี้เรามีตำนานเรื่องนี้มาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังติดตามจากทีมข่าวของเราเลยครับ
ค่ะ
นกหัสดีลิงที่ประกอบเมรุลอยถูกสร้างให้มีกลไกในการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆได้ทั้งการหันศีรษะม้วนงวงกระพริบตากระดิกหูและมีเสียงร้องเสมือนมีชีวิตจริงซึ่งจะใช้ประกอบในพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขารพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่จะมีขึ้นในวันที่ 29 มกราคมนี้ ซึ่งนกหัสดีลิงเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาจากหลายชั่วอายุคนโดยรองศาสตราจารย์นิยมวงศ์พงคำคณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเล่าว่าตามประวัติศาสตร์ล้านนาบันทึกไว้ว่านกหัสดีลิงเป็นนกขนาดใหญ่ตัวโตเท่าช้างเรียกชื่อตามเจ้าของภาษาว่าหัตถลิงขสักกุโนซึ่งเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์เป็นนกที่มีหัวเป็นช้างมีหางเป็นหงส์เป็นสัตว์คู่บารมีของกษัตราเจ้าเมืองผู้มีอำนาจ อดีตการนิยมสร้างปราสาทนกหัสดีลิงเพื่อบรรจุพระศพของกษัตริย์เจ้านายฝ่ายเหนือรวมถึงพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่ที่มรณภาพเพื่อให้พิธีศพมีความสง่างามสมเกียรติและเป็นการส่งดวงวิญญาณไปสู่สวงสวรรค์ ปัจจุบันปราสาทนกหัสดีลิงนิยมใช้ในพิธีศพของพระเถระชั้นผู้ใหญ่เท่านั้น ตามตำนานเล่าว่าหากกษัตริย์หรือเจ้าเมืองสวรรคตระหว่างที่ทุกคนต่างโศกเศร้าจะมีนกหัสดีลิงซึ่งกินเนื้อสัตว์เป็นอาหารบินมาจากป่าหิมพานต์บินโฉบเอาพระศพไปและต้องประกาศหาคนตามพระศพกลับมานางสีดาจึงรับอาสาต่อสู้นกหัสดีลิงโดยใช้ศรอาบยาพิษยิงนกหัสดีลิงถึงแก่ความตายตกลงมาพร้อมพระศพ
ตำนานบอกว่าก่อนที่จะฆ่านกหัสดีลิงเนี่ยต้องมีคนมาฆ่าไม่ใช่สร้างเสร็จเผาเลย มันอธิบายว่ามีผู้วิเศษมีฤทธิ์มากคือนางสีดา ดังนั้นพิธีกรรมของหลวงพ่อ มันถูกสร้างจากตำนานแล้วมันต้องจบด้วยตำนาน เพราะฉะนั้นในวันที่ 29 มันจะเผาหลวงพ่อไม่ได้ มันจะต้องมีนางสีดา ที่อยู่ในตำนานมา ฆ่านกหัสดีลิงตัวนี้ตอนนี้ยังไม่ตายจะเห็นว่า มันทำพิธีพุทธ มันทำพิธี บอตา แล้วแปลว่ามันมีชีวิตแล้วมันเคลื่อนที่มันเคลื่อนที่ไม่ได้มันเคลื่อนไหว มันมีชีวิตแล้วตามความเชื่อ ก่อนจะเผามันต้องฆ่าก่อนตอนนี้เผาไม่ได้มันยังมีชีวิตอยู่มันมีฤทธิ์มากด้วย ดังนั้นวันที่ 29 คือวันฌาปนกิจหลวงพ่อเนี่ยมันจะต้องอัญเชิญนางสีดา มาสู่ร่างทรงแล้วก็ฆ่านกถึงจะเผาได้ครับ
สำหรับนางสีดาผู้ฆ่านกหัสดีลิงตามตำนานเชื่อว่ามีอยู่จริงซึ่งสอดคล้องกับตำนานของชาวอีสานที่มีนางสีดาสืบเชื้อสายจากเมืองอุบลราชธานี และในพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณจะมีร่างทรงนางสีดาทำพิธียิงศรไฟฆ่านกหัสดีลิงซึ่งนางสีดามีการสืบสายเป็นรุ่นที่ 6 คือนางเมธินีหวานอารมณ์อายุ 46 ปีข้าราชการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3
ของผู้วายชนสู่สวรรค์ ดังนั้นก่อนที่จะเผาก็จะมีพิธีสำคัญอยู่2อย่างนับจากนี้ก็คือ1จะมีการฟ้อนส่งสการหลวงพ่อ โดยนักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์ในฐานะตัวแทนของมหาลัย และก่อนจะเผาจริงก็จะมี การขอขมา สรีระสังขารของหลวงพ่อในฐานะที่มหาลัยขอนแก่นเป็นเจ้าภาพตามพินัยกรรม ดังนั้นก็จะมีตัวแทนของมหาลัยขอนแก่นรวมทั้ง นักศึกษาคณะแพทย์และศูนย์แพทย์ทั้งหลายไม่ใช่คณะแพทย์อย่างเดียว ที่ใช้ร่างของหลวงพ่อเป็นครูใหญ่ตามเจตนาของหลวงพ่อ ไม่ว่าจะเป็นทันตแพทย์ เภสัช พยาบาลเทคนิคการแพทย์อะไรที่อยู่ในศูนย์แพทย์ ก็จะ มาขอขมาหลวงพ่อประมาณ15นาที จากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีกรรมการเผาจริงๆเราก็จะเก็บทุกอย่าง รอจนกว่า 22.15 นาฬิกา ก็จะเป็นเวลาอันเหมาะ นะครับ ก็จะเผาร่างหลวงพ่อในวันที่ 29 ครับการวางดอกไม้จันทร์ก็ดีการถวายผ้าก็เป็นภาพที่ทุกคนชินตาอยู่แล้ว แต่ภาพที่ตำนานที่เราจะต้องสร้างขึ้นมาก็คือ 1 ประมาณ 18 นาฬิกามันจะมีการทำพิธีการฆ่านกหัสดีลิงใช้เวลาประมาณ 30 หรือ 40 นาที ซ้อมไม่ได้เพราะเราเชื่อว่ามันจริง
นี่จึงเป็นอีกหนึ่งตำนานโบราณที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องตั้งใจทำเพื่อให้สมเกียรติสมบารมีของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธพระผู้ทรงเมตตาและเป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ พัชรพงษ์พันธ์สวัสดิ์ถ่ายภาพพัสนันช่างคิด TNN 24 ช่อง 16 รายงาน
เป็นเรื่องราวของนกหัสดีลิงกับนางสีดานะฮะก็ติดตามกันไปแล้ว
ค่ะ